ว่าลงฟุตบอลดูของ FC ไปแล้วนู่น FC สแกนไปแล้วนู่น ไปแล้วลูกบอล FC ไปนู่นแล้วนู่น
ลูกบอล FC
เออ
FC จับยนต์
อ้าว
FC จับยนต์
ไข่แตกแล้ว
ไม่แต่ FC จับยนต์อยู่ในปีกมัน
เจ้านายต้องวาดลงลูกบอลลูก เจ้านายต้องวาดลงลูกบอลอ่ะ วาดลงลูกบอลนี้อ่ะแล้วค่อยไปใส่เครื่อง วาดลงลูกบอล
เอา
สีหมดเอาสีอื่น วาดลงลูกบอลเลย วาดเลยลูกไม่เป็นไรค่ะ สีหมดไม่มีสีเอาดูนี่สิ
ไม่ติด
อันนี้ติดอันนี้ติดอ่ะ วาดลงลูกบอลเลยเขียนเป็นชื่อตัวเอง ทำไมเขียนชื่อ FC ล่ะ ไปใส่เครื่องเลยค่ะ ไปใส่เครื่องเลยไปใส่เครื่องเลย ให้เครื่องสแกน เดี๋ยวอันนี้ออกอันนี้เหรอ ให้เครื่องสแกน วางไว้ให้เครื่องสแกน
ย่อย
วางตรงๆหล่นไปแล้วลูกบอลหล่นค่ะแล้วก็สแกนค่ะ
เอ้ย
วางดีๆแล้วกดสแกนได้กดสแกนให้ แล้วก็กดสแกนนี้นะคะ ไปมาแล้วบอลมาแล้ว นี่ไง ลูกนี้ไงของเราเนี่ย อ้าวเฮ้ยไข่แตก
จะเป็นรถคันเดียว
ไข่แตกไปด่านต่อไปค่ะ
ไป
FC ไปนู่นแล้ว FC ไปขับรถแล้วนู่น เจ้าหน้า FC ไปขับรถแล้วลูก ป่ะ FC ไปขับรถแล้วป่ะ ทำอะไรอ่ะ ตอนนี้ทำอะไรอ่ะ อ๋อปั้นอะไรก็ได้แล้วก็ไปสแกนลง ทิ้ง
เสร็จแล้วครับ
ไปดูในจอ คันไหนนะ
อันนี้จะแข่งอัตโนมัตินะคะ ก็
อ๋อ
แค่ไหนอะคะ
เดี๋ยวเราสักครู่นะคะ
เจ้านายปั้นมาก
ต้องปั้น3 อันนะ
ต้องปั้น3 อัน
จะแข่งกัน
อ๋อ อันนี้ก็ได้เนี่ยคันนี้ก็ได้เนี่ยคันนี้ของใครไม่รู้ปั้นเอาไปเลย เนี่ยเจ้านายเอาไปเลย
อุ้ยเอาคันนี้
คันไหน
ไม่เอาดีกว่าเอาคันนี้
เอามาสแกนก่อนก็ได้ค่ะ
ไปสแกน
กดปุ่มนี้นะนิวแล้วก็
นี่
เอาวางตรงกลางนะครับ
อ๋อ
หมุนเสร็จแล้วกด
อ่ะ
submit ได้เลย
ซับมิดเลย
แล้วคันที่หนึ่ง
เมื่อมาที่โลกของฉัน
ข้างบนครับข้างบนข้างบน
โอ้มาแล้วคันแรกเลย
ไอ้แมวจะรวด มันจะรวดได้
ตรงนี้ครับ
จะทำจรวดเหรอ
ต้องมาทำสแกนอีก2,000ครับ สอง
อ่ะช่วยกัน มันจะได้มีเพื่อนแข่งมันต้องครบคันมันถึงจะได้แข่งได้อ่ะ
อันนี้ ร้อยอีกคันหนึ่ง
ครบยัง อ่ะรอ FC
ครับ
ไปได้ไหม
จรวดครับ
จรวด
เสร็จแล้วก็กดลงได้เลยนะ
เย้แต่เจ้านายทำอะไรไหนดูดิ
อันเลย
โอ้โห
เดี๋ยวให้เพื่อนสแกนด้วยให้เพื่อนสแกนด้วย
อ่ะไป อ่ะไปสแกนต่อค่ะ มันมองไม่เห็นนะของ FC ไม่ได้ลูก อ่ะได้แล้ว
แล้วครบ3,000แล้วค่ะ
อ้าวครบแล้ว ครบ3,000แล้ว
เดี๋ยวมันจะแข่งอัตโนมัติ
เจ้านายมันครบ3,000แล้วลูก
จรวด ความจริง วิ่ง
ไป
หมุนกด
ถึงต้องขับได้อะคะพี่คะพี่คะต้องขับไหมอะคะ
หมุนเสร็จแล้วกดลง
ของเจ้านายไปแล้วนู่น
พี่คะ แต่ต้องขับไหมอะคะ
คันไหนชนะดูดิคันไหนชนะเนี่ย
พี่ดูแลสิ
คันไหนชนะ
อะไรขวัญใจอะ
มันต้องดูในนู้นในจอลูก เฮ้ยไปดูบ่อบอลนี่โดดลงบ่อบอลกันในฝ่าเนี่ย โดดลงกันในฝ่า จุ่ม
มาโมเตโอ
เออ
โพส
เดี๋ยวพี่เขาวาดรูปอะไรเดี๋ยวมันจะไปอยู่ในจอใช่ไหม
วาดมาเลเซีย
ว้ารูปอะไรนะ รูปอะไรเจ้านาย
อาจารย์
ปลา FC วาดแล้ว FC วาดมั่งหนู FC วาดรูปอะไรดูสิ FC วาดรูปอะไร
รูปอะไรลูก
FC
FC เหรอครับ ต้องเอา F ขึ้นก่อน
FC เห็นแม่ CF เสื้อผ้าบ่อยใช่ไหม <laughs> อันนี้อะไรเนี่ยเจ้านาย What is this มันคืออะไรอ่ะ
มือถืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ฮะ
สแกนเหรอ เอาหนังสือมาสแกน QR code อันนี้คืออะไรอะคะ
ต้องสแกน QR code ก่อน
อ่ะ FC คนละเครื่องอ่ะ
จะทำอะไรนะ
ไม่ถือ
จะทำอะไร
สแกน QR code ในจอก่อนนะคะ สองเครื่องเลย
ต่อไปเลย
นี่อยากไม่พูดเก่งแบบนี้อ่ะ
QR code แล้วยังไงต่อ
เสร็จแล้ว อ่ะมาแล้วเจ้านาย
ใส่ชื่อไหมคะ
อ่ะพิมพ์ชื่อของตัวเองค่ะ ชื่อภาษาอังกฤษ
ชื่อตัวเอง
FC
FC พิมพ์ชื่อภาษาอังกฤษของตัวเองค่ะ
แล้วของหนูอ่ะแล้วของหนูเขียนชื่อยังเอ้า
นี่ อ่ะ ใส่ชื่อ
FC
ใส่
สิ
ลูก
ชื่อตัวนี้นะ
ตัว F กับตัว C
ชื่อใจ
J A O
J
F แล้วก็ C ลูก
J ชื่ออะไรเนี่ย J
O N A I
E
O
A อยู่ไหน
ครบแล้ว FC ครับ
FC ครับ
A
แล้วก็กด
A
FC กับ
สตาร์ทได้เลย
O
สตาร์ทลูก
หันหน้าไปนู่นนะ เดี๋ยว
กด
N
มันจะเป็น
สตาร์ท
O ไม่ติด
รูปผม
O ไม่ติด
กดสตาร์ทนี้ลูก
N
เอาเป็นรูปหน้าคุณแม่
A A แล้วก็ I อ่ะสตาร์ทอ้าวทำไมมันติดรูปน้ำล่ะ
ไปแล้ว เป็นรูปแม่ ทีนี้ผมก็บังคับเดินเก็บเหรียญข้างในเลย
FC อ่ะเจ้านายเจ้านาย
สตาร์ทหรือยังผมต้องขยับไปอีกนิดนึง สตาร์ทหรือยังครับ ทำไมตอนนี้ไม่มาเลย
มันไม่มารอเดี๋ยว
อันนั้นไข่มะ
อืม แต่ติดหน้ามาม่า
อะไรของเจ้านายอ่ะ แล้วของ FC อันไหนลูก
นี่เดี๋ยวลองพิมพ์ใหม่นะ
ไหนไหนให้ป้าดู
อ่ะแม่พิมพ์ให้มาแม่พิมพ์ให้
พิมพ์มา
อันไหนคือของ FC FC ยังไม่เห็นมาเลย
JAONAI
น้องคือตัวไหนอ่ะ
สตาร์ อ่ะเสร็จแล้ว
อันไหนของ FC
เสร็จแล้วค่ะ
ไม่ใช่ลูก
ทำไมของน้องมันไม่มา
ไม่เห็นหน้าเปล่า
ของน้องมันไม่ขึ้น
อ้าวไม่ขึ้นเจ้านายงั้นเอาเครื่อง FC เล่นไปก่อน
เดี๋ยวเล่นเครื่องนี้นะ
ของเจ้านายขึ้นของ FC ไม่ขึ้น ใช่ปะ
มาแล้วหนุนเจ้านายมาแล้วหนุน
เล่นเครื่องนี้ก็ได้
มันค้างไปเลยนะคะ
เดี๋ยวลองใหม่นะ
ไม่ ไม่เป็นไรมั้งลูกเนาะเล่นเกมอื่นก็ได้ปะ
ผมเล่นเครื่องนี้แล้วกันนะ
มาแล้วนู่นมาแล้วนู่นนู่นนู่นอยู่ข้างบนนู้นนู่น
นู่น
บังคับซ้ายขวาซ้ายขวาไปทางไหนอ่ะ เจ้านายเดินไปไหนเข้าป่าเหรอ
ใช่
ไปเข้าป่าเหรอ
พรุ่งนี้เหรอ
มาแล้วตำรวจมาตำรวจมา
ซี ให้เจ้านายเล่นก่อนลูกคนละรอบ
ไม่ไรแบ่งกันเล่นได้ไม่เป็นไรลูกไปเลย
คนละรอบลูก
ไอซียังไม่ได้เล่นเลย
แป๊บนึงเนี่ยคนละรอบลูกแป๊บนึงแป๊บนึงให้เจ้านายเล่นก่อนรอบนึง
แบ่งกันแบ่งกันแบ่งกันเครื่องมันเสียลูกเครื่องนึง
แป๊บนึงผัดกันลูกแป๊บนึง
เดี๋ยว FC ไปเดี๋ยว FC ไปโรงเรียนนะโรงเรียนอยู่ไหนเนาะ ว้าย
นี่มาคุยกับคุณแม่ก่อนนะ นี่คุณแม่โทรหา
นั่น FC อันนี้ได้แล้วอ่ะ
เล่นได้แล้ว
อ่ะ FC ได้แล้ว
ตัวนั้นนะ
FC ใส่แว่นนุ่น
อุ้ย เอา ไปไหนเนี่ย
ไปไหนกันเนี่ยสองคนนี้พากันไปเที่ยวไหนเนี่ย
จะหาไอซีเนี่ย
ไปเที่ยวไหนกันเนี่ย FC ไปไหนแล้ว
ไอซี
สลับกัน
เอา
ไปเก็บของไปเก็บของ
ใครได้คนคนนั้นก็ชนะนะ
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้สนามเด็กเล่นสนามเด็กเล่นนี่ ข้างล่างข้างล่าง เจ้านายอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ นี่ไปสนามเด็กเล่นตรงนี้นี่
เอา หยุด
หยุด stop ไปเล่นอันอื่นกันต่อเถอะ ครบหรือยังนะ อันไหนยังไม่ได้เล่นอีก
ตามไปเล่นอันอื่นกัน
ไป FC ปา
นี่น่าเลย อยากเล่นนี้ใช่ไหมเลยอะค่ะ
เล่นแล้วลูกอันนี้เล่นแล้วไปเล่นอันอื่นต่อ หรืออันไหนอีกอันนี้อันนี้อันนี้ยังอันนี้ยังนี่
แล้ว
มาแล้วให้พี่สอนเล่นอันนี้แล้วมา เจ้านาย FC แล้ว
ตอนนี้ต้องเลือกจังหวะดนตรีก่อน
อ่ะนักดนตรีมาแล้ว
ต้องมาเลือกตัวนี้ก่อน
ไปฝั่งโน้นลูกไปเลือกก่อน
วางอันไหนก็ได้1 2 3เดี๋ยว ให้เพื่อนเล่นก่อนนะแป๊บนึง วางไว้เลยครับ แล้วก็เอาเครื่องดนตรีวางไว้ตรงนี้ เอากลองไหมเอากลองไหม วางในช่องสีเหลือง วางในช่องสีเหลือง ใช่ครับ
ได้ยินเสียงไหมคะ เสียงมันต่างกันไหมลูก เสียงอันนี้เสียงกลองใช่ไหมอ่ะเต้นด้วยอ่ะเสียงกลองใช่ไหมคะเออ อ่ะตอนนี้เสียงอะไร อันนี้เสียงอะไร อันนี้เสียงอะไรลูก <laughs> โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวล้มเออ เออ เสียงอะไรคะอันนี้กีตาร์เปล่า อันนี้ล่ะ
ได้ไฟฟ้า
กลองใช่กลองไหม เสียงอะไรนี่เสียงอะไร กีตาร์ เสียงกลอง อยากฟังเสียงเปียโนอ่ะ อันนู้นน่ะไปวาดรูปอันสุดท้ายลูกมาไปด่านสุดท้ายละ เดี๋ยวจะไปข้างล่างกันแล้วลูก
อ้าวทำไมอยากเล่น
ฮะ
ข้างล่างอะคะ
อ่ะอันนี้อะไรอ่ะเล่นอันนี้ยังเล่นเปล่า ทำสวนสัตว์กันเร็วนี่สวนสัตว์ของเราเร็ว นี่ระบายสีสวนสัตว์ของเราเร็ว แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปสแกนในจอเหมือนเดิมมันก็จะไปอยู่ตรงนั้นอ่ะรีบระบายเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็วเดี๋ยวจะไปข้างล่างต่อแล้วเร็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 ว
ทำไมคะ
จะไปข้างล่างแล้วเอางูเหมือนกันเหรอ เอาเหมือนกันเลยเอาคนละสีอ่ะ
นี่นะคะ
เอาเร็วเร็วเร็วรีบรีบระบายเร็ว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 ติด speed เร็ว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 
อย่าเพิ่ง ได้อะไรไม่สวย
โอ้โหสองคนช่วยกันระบายเลยนะคะ โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเมื่อยเมื่อยโอ้ย
ซิ่งเลย
เอาแล้วมีงูสองตัวเป็นงูเพื่อนสองตัวใช่ไหมคะงูสองตัวนี้เป็นเพื่อนกันใช่ไหมคะ
เป็นฝาแฝดกันเหมือนพี่ออมสินอ่ะ
เป็นฝาแฝด อ๋อเหรอโอเคเราจะพากันไปในป่าทำอะไรคะ
ไปกัดคนร้าย
ในป่านะ
ใช่
เป็นงูไปจับคนร้ายเหรอคะ
ใช่ไปกัดคนร้ายไปกิน
โอเคค่ะ แล้วเราลองวางในนี้ไหมถ้าเราวางตรงนี้แล้วมันจะเป็นรูปอะไรอ่ะ ถ้าเราวางตรงนี้มันจะเป็นรูปอะไรอ่ะก็ลองระบายดิลองระบายดิ ลองระบายซิมจะออกเป็นรูปอะไรนะ ลองระบายซิมจะออกเป็นรูปอะไรนะ เฮ้ยมันเป็นรูปอะไรเนี่ย
ง
เฮ้ยเป็นลายงูเลย
ู
FC ดูสิ เฮ้ย FC ต้องเอาแผ่นนั้นลองลูก
โอเค
เอาแผ่นอันนี้ลอง
อันนี้ได้กว่านี้
แบ่งกันแบ่งกัน FC เอานี้ก็ได้เหมือนกันเหมือนกันเร็ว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 
ทำอะไรอ่ะเราไม่เอา
งูฝาแฝดจะไปเร็ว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 ช้าเร็ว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 
จะไปไหน
จะไปอยู่บนจอแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอเดี๋ยวจะให้ FC ไปสแกนก่อนเอาไปใส่ตรงนู้นเลย ใช่ไหมหานะแอมลองดูสิเอาอันนี้ออกก่อน เอาของ FC นี่ เดี๋ยวพี่เขาหนีบให้ เอาแล้วนะงู FC จะมาแล้วนะ เจ้านายเสร็จย่างแล้ว FC งูสีชมพูเลย ปิ้งเสร็จแล้
ต้องมาเป่าตรงนี้ด้วย
ว
เป่า
เป่า
เป่าครับ
ต้องเป่าลม
อีกนิดนึงยังไม่ออกเลย โอเค
เฮ้ยมาแล้ว
ออกมาแล้ว
เฮ้ยเท่อะ FC เฮ้ยว่าวงู
ไปแล้ว
เป็นว่าวงูเหรอ เฮ้ยเท่ อะเจ้านายเสร็จยัง
สิ่งประดิษฐ์ของ UFC
เจ้านายเสร็จยัง เฮ้ยเท่ FC มีหางด้วยอ่ะ
ต้องเป่าอีกครับถึงจะออก
เป่าอีกเป่าอีก FC เป่าอีกหางจะยาวขึ้นเรื่อยๆ
โอเคออกมาแล้ว
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวน้ำลาย โอ้ยหางยาวขึ้นอ่ะ FC
เป็นเพื่อนสองตัวเพื่อน FC อ่ะ
เอ้า มาสองตัวแล้วว่ะ เจ้านายไปเลย
กัดรถกัดแล่นไป FC
เจ้านายยังระบายอยู่นะคะ เจ้านายยังไม่เสร็จนะคะ เสร็จยังเจ้านายเร็ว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  FC ไปแล้วนะเร็ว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  เจ้านายเขาจะละเอียดนิดนึงนะคะ เร็วเร็วเร็ว FC ไปแล้ว FC ไปเป่าต่อแล งูจะจมแล้วงูจะจมแล้ว มาแล้วมาแล้ว FC มาอีกตัวแล้ว ลมเบาลมเบา พอแล้วเดี๋ยวหมดแรงลูก มาอีกตัวหนึ่งยิ่งเป่าก็ยิ่งมาเรื่อยๆ ไปเลยของเจ้านายมา อ่ะเอาของ FC ออกก่อน อ่ะต่อไปของเจ้านายมั่งนะ ของเจ้านายมั่งนะ เจ้านายแม่หนีไม่ได้เจ้านายเจ้านายต้องถือกล้องให้แม่ มาแล้วเจ้านายเป่าแล้วเป่าเลยเป่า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 นี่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 เป่านี่เป่ารูนี่ มาแล้ว มาแล้ว
สวัสดี
เฮ้
เดี๋ยววางให้สวัสดี
ย
ครบ
มาแล้วงูฝาแฝด แล้วฝั่งนี้เป็นอะไรอะคะ
ตัวนั้นเป็นเงาค่ะ
FC เดี๋ยวมาเล่นฝั่งนี้กันอาจจะได้เป่าเป่าเลย
พอแล้ว
เป่าแล้วเล่นฝั่งนี้กันเล่นเงา
ต้องทำมืออย่างเงี้ย
เจ้านายมา
พอแล้ว
มาอันนี้ ไปหาพี่เขานู่นไปหาพี่เขาก่อน
มาอยู่กับพี่มาฝั่งนี้
อันนี้เล่นยังไงนะ
ด้วยครับ
ทำมือยังไงเลยทำมือเป็นรูปอะไรก็ได้
มาแล้วว้ายเป็นหมา
มา
หมาป่ามาแล้ว
FC ต่อ
แต่ FC ล่ะ
ทำมือเป็นรูปอะไรก็ได้ครับ เดี๋ยวนะเอามือไว้นิ่งๆครับ
ของ FC จะออกเป็นอะไรนะ เหมือนนกเลยอ่ะ
ทำไมมันไม่สแกนเลย
Yeah.
เอาเปลี่ยนข้างเปลี่ยน
ไม่มา ไม่มา
เอาข้างเดียวค่ะข้างเดียว
โอ้โห FC เหมือนมือที่ FC ทำเลยอะ
ฟัง
ฟางกวางลูกพี่ฟางกวาง
อย่าพูด FC
เอาไปก่อน รอข้างนอกแป๊บนึง
พี่ตัวน้ำอยู่ เพื่อนขี่หลัง
เป็นไหมลูกเขาไม่เห็นน้องบางเครื่องสแกนน้องต้องอยู่ข้างหลังไม่ใช่น้องต้องอยู่ตรงนี้อ่ะ ต่ำๆนิดนึง
ทุกคนได้เวลา ทุกคนครับได้เวลามาถึงแล้ว
ไปยังไม่ติดแล้วลูกไปเถอะปะไปกันเถอะปะ
โอเคขึ้นขี่หลัง
ไป ไปกินน้ำกันเถอะอยู่น้ำแล้วปะ
มาหาอะไรกิน
เด็ก
ที่ร้านอยากกินน้ำ
ๆเราอยากไปเล่นกัน
หมดแล้วสนุกไหมเด็กๆสนุกดี
สนุกพี่ ข้างล่างอีก
ไปข้างล่างต่อ
เอาไฟไปเล่นแล้วแต่มันแล้ว
มังกรนี่มันแซงนี่มังกรอยากเล่นเลยนี่มังกรยิ้มเลยครับยิ้มเลยครับ หันหน้ามาหน่อย หันหน้ามาหน่อย
นุ่มไหม เฮ้ยอย่าโยนอย่าโยนใส่เขาลูก
หันหน้ามาหน่อยเร็ว
ถ้าเร็วๆอ่ะมันก็จะไม่ละลาย
ไม่เสี่ยงลูกไม่เอา
ไปกันเถอะไปกินน้ำกับเด็กๆปะ FC มาทางลัด เข้าทางนี้ FC เข้าทางนี้ เข้าทางนี้
มันมีแต่
ไปเอาจักรยานก่อน
แม่
มาคันใหญ่กันเลยคันใหญ่ไปเลย FC ไปไหนอะ เข้าไปเลย FC สีเขียวอ่ะ FC คันนี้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 
FC
คันนี้
สนุกเนาะไปเล่นดุ๊กดิ๊กกันไหมนิดไปอันนู้นน่ะตามเจ็บไป
เดี๋ยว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  โดนขวางอยู่แล้วเดี๋ยว
ไปสิคะ
เดี๋ยวนะคะ ไปทางนู้นไปนู้นไปนู้น เดี๋ยวให้พี่ช่วยดันน้องช่วยดันหน่อย
อันนี้ก็
สองคนเลย
โอ้แป๊บ
ไอพี่ช่วยไอพี่ช่วยรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง ไป ตัวเปียกเดียว เอาไปนู่นไปหน้าเลยไปหน้าไปหน้า ปั่นไปข้างหน้าเจ้านาย ช่วยด้วยคันมันใหญ่อ่ะ มาแล้วแก๊งแฟนฉันมาแล้วโอ้ย โอ้ยชน FC รถติดเหรอรถติดเหรอ FC เหรอ
ไม่เก่งเลยอ่ะอยากลอง
เจ้านาย
ขาไม่ถึงหรอก
ขาถึงเหรอ
ขาไม่ถึงหรอกลูก
อ่ะลองอีกลองเลย
ขาไม่ถึงหรอกลูก
ไปเลยเออ ไปเลยเออ ไม่กลัวแล้วนะ
เต้เต้ซีเอาคันนี้ดีกว่า เนี่ยคันนี้เท่กว่า หรือไอ้คันนี้ก็ได้
แข่งเลยเจ้านายซิ่งเลยซิ่งเลย ซิ่งเลยซิ่งเลย FC มาแล้วดู FC นะ FC มาแล้วฝั่งโน้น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  FC มาแล้วเร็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 ว